สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะรายการหน้าต่างสุขภาพนะคะวันนี้พาคุณผู้ชมมากันที่คณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะสำหรับวันนี้นะคะเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจในเรื่องราวของหลักสูตรการเรียนการสอนนะคะสาธารณสุขศาสตร์มหาบัณฑิตค่ะว่าหลักสูตรนี้เป็นอย่างไรกันบ้างรบกวนให้อาจารย์ช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
ค่ะ หลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์มหาบัณฑิตนะคะ ทั้งหลักสูตรไทยและนานาชาตินะคะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นหลักสูตรของคณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ
ค่ะ
เราเปิดการเรียนการสอนเนี่ยทั้งหมด ใน 14 เดือน เรารับนักศึกษาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นนักศึกษาที่มีพื้นฐานทางด้านแพทย์ ทันตแพทย์ เภสัช แล้วก็ที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์สุขภาพ
ค่ะแล้วสำหรับหลักสูตรนานาชาติล่ะคะอาจารย์
ในส่วนของหลักสูตรไทยเนี่ยเราจะมีหลักสูตรการเรียนการสอนอยู่ที่ 12-14 เดือนเช่นกันนะคะ คราวนี้ในส่วนของนักเรียนที่จะมานักศึกษาที่จะมาเรียนกับเราเนี่ยนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นแพทย์นะคะแล้วก็มีเภสัชกรคนที่ประกอบอาชีพเกี่ยวกับทางด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพทั้งหมดนะคะ
ค่ะ ค่ะเมื่อทั้งหมดจบหลักสูตรแล้วเนี่ยนะคะเขาสามารถที่จะนำวิชาชีพที่เอามาเรียนต่อยอดเนี่ยไปใช้ในวิชาชีพเขาต่อยอดไปได้ยังไงบ้างคะ
เนื่องจากว่าปริญญาที่เราประสิทธิ์ประสาทให้เขาเนี่ยจะเป็นใน
ค่ะ
เขาเรียกว่าเป็นวิชาชีพ
ค่ะ
ปริญญาทางด้านวิชาชีพ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็สามารถที่จะไปต่อยอดในงานที่เขาทำอยู่ แต่ที่สำคัญก็คือว่าเขาจะมีความสามารถในเรื่องการบริหารจัดการ
ค่ะ อ๋อ
นะคะการศึกษาวิจัยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็นำไปใช้ในการ สอนคนอื่นต่อได้ ในหลักสูตรเราก็จะมี คณาจารย์ที่หลากหลายนะคะมีคณะกรรมการบริหารหลักสูตร
ค่ะ
ทั้งที่เป็นหลักสูตรนานาชาติและหลักสูตรไทย
อ๋อ แล้วอย่างเช่นวันนี้ก็จะเป็นวันที่นักศึกษาที่เข้ามาเรียนเนี่ยจบการศึกษาแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ จบการศึกษาครบทุกกระบวนการแล้วนะคะ
ค่ะ
วันนี้เป็นเหมือนเป็นพิธีปิด
ค่ะ
นะคะ แล้วก็มอบประกาศนียบัตร
ค่ะก็สำหรับหลักสูตรการเรียนการสอนเหล่านี้นะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามรับชมได้นะคะหรือว่าต้องการสอบถามเพิ่มเติมค่ะก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะตามหมายเลขโทรศัพท์แล้วก็ที่อยู่ที่ปรากฏอยู่ด้านล่างจอของท่านในขณะนี้ละค่ะสำหรับในวันนี้นะคะเราทั้ง3คนต้องลาคุณผู้ชมไปพร้อมกันแล้วนะคะพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ